ตัวครับผมจะบอกว่า <coughs> ความรักก็เหมือนแอลกอฮอล์แต่ถ้าเธอทำหน้างอพี่ก็อาจจะเสียใจอะ ความรักก็เหมือนรถสามล้อถ้ามันไม่สมอต่อมันก็สมแแต่
จีบไม่เป็นให้ฉันแกล้งใจเย็นก็ไม่ไหว บอกฉันทีว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร จะสบตาสักกี่ครั้งก็ยังไม่ไปไหนไกล ได้แต่เสร็จ
สวัสดีครับ fourteen Vlog อยู่กับผมนินจานะฮะ เมื่อวานเพิ่งเสร็จงานจากน่านไปเพื่อนไม่ใช่เสร็จงานจากแพร่ไป แล้วก็พี่ๆบอกว่าจะพามานอนที่น่านเลยก็เสร็จงานจากแพร่สามทุ่มก็เดินทางมาน่านเลย ครับตอนนี้ผมอยู่กับเตี๋ยว นอนอยู่ตรงนู้น ยังไม่ตื่น ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่ง พี่ๆเรียกรวม ยังไม่หายเหนื่อยเลย โอ้ สภาพ โอเคครับเอาเป็นว่า เดี๋ยวเก้าโมงเจอกันนินจาขอตัวไปอาบน้ำก่อน Let's go นั่งอ่านคอมเมนต์อยู่ครับ
เป็นไงบ้างครับผมหลังจาก เอ็ม วี ปล่อยไป
ดีใจดีใจมากเลยนะเนี่ย
คอมเมนต์ล่ะครับ
เฮ้ยคอมเมนต์ผมว่าคอมเมนต์ดีนะคอมเมนต์ดีมากเลยเหมือนเดิมเลยครับแบบ มันแบบว่าพออ่านปุ๊บ มันเอาไปมันสามารถเอาไปแก้ไขได้เขาไม่ได้คอมเมนต์เชิงที่แบบว่าเป็นเชิงลบมากเขาคอมเมนต์ในเชิงที่มันเป็นการแนะนำด้วยซึ่งผมว่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องดีนะเพราะว่า เอ็ม วี ต่อไปจะได้จะได้จะได้ดีมากขึ้น ดีใจครับ เดี๋ยวกำลังจะไป พี ซี อาร์ แล้วครับผมผมกังวลมาหลายวันแล้วเพราะว่าผมไม่สบายมาตั้งแต่ งาน แรกๆแล้วครับค่อนข้าง กังวลอยู่แต่ว่าไม่น่าเป็นไรหรอกเพราะว่า ผมหล่อ ได้วัคซีนแล้วด้วย อันนี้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 กูกูจำมาจากเพลงไหม กำฮักน้องเออเสียง
ใช่แล้ว ขึ้นมาคำแรกก็หมด
กำฮักน้องกูปีจักเอาไว้ในน้ำก็กลัวหนาวจักเอาไว้ปืนอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเมยสอนดาวลงมาคะลุมจักเอาไปใส่ในวังขวงคุ้มก็กลัวเจ้าปะใส่แล้วลู่เอาไปก็เลยเอาไว้ในอกในใจตัวใจปีนี้จักคือมันให้อาฮีอาฮียามปีนอนสะดุ้งตื่นเลย มันอารมณ์แบบว่า ต่อให้แบบสะดุ้งตื่นมาตอนกลางดึกก็ยังแบบยังมียังมีเธออยู่ในใจอะไรอย่างนี้นะ
ลมคิดว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
ยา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 
ยายายา
ไม่คิด
ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรักแต่ใจรักอะไรเนี่ย
เอาไม่ใช่เหรอ ไปอยู่ไปอยู่ไกลกล้องปะ
เธอที่อยู่กับฉันตลอดไป
เมื่อวานยืนยืนอยู่ฝั่งเนี้ย
เขาเรียกรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
รถกระป๋อวิทยาเต็มเลย
รถอะไรนะ กระป๋อ มึงขับได้จริงๆเหรอ
วิทยาไงเต็มเลยแล้วรถสามล้อ
ความรักก็เหมือนรถสามล้อถ้ามันไม่สมอต่อมันก็สมแแต่อะ ฮะ ตัวครับผมจะบอกว่า <coughs> ความรักก็เหมือนแอลกอฮอล์แต่ถ้าเธอทำหน้างอพี่ก็อาจจะเสียใจอะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราถึงที่ พี ซี อาร์ แล้วนะครับผม มีแหย่คอด้วย อ้ายแหย่จมูกก็จะตายอยู่แล้ว เออ เออ
มีมีรีดขายป่ะ
จบกัน โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวก่อน เตรียมตัวเตรียมใจ พี่พี่ตรวจยัง
หมดแล้วครับ
แย่คอเป็นไงบ้างพี่
เบามาก
จริงป่ะ ไม่ได้โกหกผมใช่ไหม
จริงที่นี่เบามาก
คาดหวังครับพี่ โอเค
จัดไปหนัก
เฮ้ย เอาละครับมีเขาบอกมีคนบอกว่ามือเบา
ๆขี้
อะไรนะ
ปวดขี้
เริ่มแล้วครับผม บุคคลที่เกรงกลัวที่สุดเริ่มต้นแล้วครับ อ่าชิลชิล
เขาไม่แหย่ลึกนะครับเขาแปะแค่ยังไม่ทันเข้าไปในคอเขาแหย่เขาแต่แตะแค่ ข้างในลิ้น
อ๋อ
ใช่เหรอใช่ใช่ใช่ เอ่อทุกคนครับตอนนี้ สวอปเสร็จแล้ว ก็ตามระเบียบเจ็บจมูกเจ็บคอกันไปนะครับแต่ว่าที่นี่แหย่เบานะผมว่าก็เอาเป็นว่าที่ต่อไปเราน่าจะไปซ้อมแล้วล่ะก็เดี๋ยวเจอกันที่ซ้อมครับ
ว่าเราแต่งแรปให้ใหม่ไหม ใส่คำให้มันเยอะๆหน่อยอ่ะแน่นๆหน่อยอันนี้แบบ หลวมๆ ความรักครั้งก่อนใจเลยไม่รู้ นอนก็นอนไม่ได้สักที
ชื่อชื่อ โทษทีโทษทีโทษที สวัสดีครับผมนินจา fourteen ครับผม ทุกคนครับผมขอถามหน่อยในตรงนี้มีใครดู คู่จิ้นไหมฮะ แก๊งผีคุยไม่แรงไม่แรง
โอเคครับ ทุกคนตอนนี้เราถึงห้องแล้วนะครับ วันนี้จบงานด้วยดีขอบคุณมากที่ต้อนรับเราเป็นอย่างดีนะครับ และงานน่านจะเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีที่สุดของ fourteen ครับ ขอบคุณมากแล้วเจอกัน อี พี หน้าเจอกันครับ